จับมือดีอาร์จัดแคมเปญเพื่อพลังหญิงรับมือเศรษฐกิจยุคป,ปัจจุบัน สองนักธุรกิจหญิงเก่งสวยแกร่งนำโดยดรรเจร์เรดปีการรองประธานกรรมการบริษัทปากคลองตลาด2552าจำกัดและบริษัทตลาดยอดพิมานจำกัดรวมกับคุณน้ำมันนันชื่นสุวรรณรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งดีอาร์ตผนึกกำลังกันจัดแคมเปญเพื่อส่งต่อพลังบวกและสนับสนุนให้ผู้หญิงตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองโดยมอบบัตรกำนันมูลค่า1ล้านบาทให้กับผู้ประกอบการในปากคลองตลาด และตลาดยอดพิมานสำหรับพัฒนาบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้นค่ะอยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะในการพบกับผู้หญิงเก่งคนนึงแล้วก็สวยคนหนึ่งที่เป็นน้องสาวที่น่ารักมาโดยตลอดคือตอนแรกเลยอะคะ่ะไป้เข้าไปรับบริการจากโรงพยาบาลดีอาร์ตตรงสาขาราดพร้าวอะคะ่ะ ด้วยด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงที่ตวค่ะก็จะทานแล้วก็นอนออกกำลังกายก็น้อยเมตาบอลิซึมก็ทำงานน้อยลงเนาะก็ก็เลยไปปรึกษาเรื่องของการดูดไขมันค่ะเจอคนแรกก็คือคุณวิทยเป็นผู้จัดการก็เฟิร์อิมเพชชั่นมากๆหลังจากนั้นคุณวิทยก็แนะนำให้คุณบูมารู้จักซึ่งตอนหลังมาก็เพิ่งทราบว่าคุณบูเนี่ยเป็นเจ้าของของทางโรงพยาบาลดีอาร์ทซึ่งน้องบูน่ารัก มากเลยค่ะเป็นคนเรียบร้อยอัธยาศัยดีที่สำคัญไปกว่านั้นน้องบูยังไม่ได้ติดตามแค่เพียงว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นคนไข้ของน้องบูน้องบูยังติดตามต่อไปว่าเป็นเหมือนกัลยาณมิตรเป็นเหมือนน้องสาวที่ดีคนหนึ่งและพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆแลกเปลี่ยนกันมาโดยตลอดค่ะในส่วนของบูนะคะก็เป็นเกียรติของบูมากมากเลยนะคะที่พี่ปูเป้เนี่ยให้เกียรติ โรงพยาบาลของบูนะคะเพราะ,ะว่าจริงๆพี่ปุ้เป้เนี่ยเลือกทําที่ไหนก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไว้วางใจโรงพยาบาลของบูตั้งแต่คลินิกแล้วนะคะค่ะตั้งแต่คลินิกแล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังมาดูแลกันที่โรงพยาบาลค่ะ,คะแล้วก็ด้วยความที่บูอ่ะพอได้รู้จักพี่ปุ้เป้ได้คุยกับพี่ปุ้เปะคะ้ค่ะรู้สึกว่าพี่ปุ้เป้เ,เป็นเหมือนไอดอลของของหนูอ่าแล้วก็เป็นไอดอลของผู้หญิงนะคะที่ที่เก่งแล้วก็ประสบความสาเร็จจริงๆเพราะว่า Ờ, พี่ผูเป้เองก็ทําตลาดให้เป็นติดแบบตลาดลาดอกไม้ที่ติดแบบห้าพของโลกได้รู <c oughs> ้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทํตะเคแยเป็นหนึ่งกับพี่เป้นในการที่อยากที่จะแบบว่าถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับพี่เป้เปคือเป้นนเ,อเองอะค่ะเป็นคนเสนอตัวเองบอกลองดูเปิดเป็นโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็ยิ่งใหญ่สวยงามอีกทั้งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ เป็นแ,แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากจริงๆแล้วอีกทั้งบริการของพนักงานทุกคนที่ได้เรียนรู้ถึงการตลาดเป็นอย่างดีนะคะเซอร์วิสมายก็ดีก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดหรือว่ามาบอกให้ทุกคนทราบว่าโรงพยาบาลดีอ,ดดอาร์ด์ดียังไงไม่ว่าจะเป็นห้องพัก ตลอดจนพนักงานทีมแพทย์หรือแมก้กระทั่งเจ้าของเองอะค่ะ้องบลูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็นมอบให้กับพี่น้องของพี่เป้ซึ่งพี่น้องในที่นี้หมายถึง คนในชุมชนตลาดปาาคลองตลาดหรือตลาดยอดพิมานหันกลับมาดูในสิ่งที่พี่เป้มั่นใจว่าทําไมถึงมั่นใจที่นี่แล้วที่นี่ก็ส่งต่อไปให้กับน้องๆด้วยความติงใจเออเป็นวอเชอร์นะคะหนึ่งล้านบาทนะคะให้กับมมแม่้าที่ผ่านตลาดโ<อ>ดยผ่านพี่ปูเป้นะคะคแล้วก็แทนพี่น้องทุกคนนะคะใช่ค่ะปูปูรู้สึกว่า ในวิกฤตแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคนรู้ว่าเาศร,รษฐกิจมันเราต้องต่อสู้นะคะพี่พปูเป้แล้วบูก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นพลังของแบบพี่พปูเป้แล้วก็เราก็บูก็อยากส่งต่อโดยความาสไ,ไปส่งต่อความสวยให้กับแม่ค้าทุกคนให้เขามีความสวยงามเหมือนกับ ดอกไม้ที่เขาขายอย่างนี้ใช่ไหมคะเชื่อว่าถ้าถ้าพลังข้างในมันแบบมันเต็มเปี่ยมมันสวยมันมั่นใจอ่ะทุกทวิกฤตก็น่าจะฝ่าฟันได้ได้แน่นอนเลยค่ะก็สําหรับพี่เป้เหรอคะถ้าจะให้เพิ่มเติมก็ต้องย้ําคําว่าขอบคุณ น้องรูนะคะที่มีน้ำใจให้กับเ,เพื่อนผู้หญิงด้วยกันในฐานะของพี่ที่เป็นเจ้าของตลาดปากของตลาดและตลาดดอกไม้ยอดพี่มารพี่ทราบอยู่แล้วว่าน้องๆพี่ทุกคนนะ่ะชอบสวยชอบงาม อย่างเช่นดอกไม้ที่เขาขายไปบางคนก็ไปทำตรงนั้นบางคนก็ไปทำที่นี่ที่นูน่นแต่อยากจะบอกให้ทุกคนทราบว่าที่ที่พี่เป้ยืนอยู่นะตรงนี้เป็นที่ที่พี่เป้มั่นใจมั่นใจต่อทีมแพทย์พนักงานผู้บริหารโดยเฉพาะคุณบูค่ะขอบคุณคุณบูอีกครั้งค่ะ